อ่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทางช่องปู่นาคมหาลาภครับ มื้อนี้ปู่นาคพาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งกูเก่ากูแก่ครับ ทางอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ซึ่งมันอยู่ข้างทางเด้อ ทางที่สิเข้าไปทางอำเภอนาดูนครับพี่น้องป้องปาย เอาปู่นาคพามาเบิ่ง เพราะปู่นาคก็ผ่านไปผ่านมาเห็นอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้เห็นอิหยัง บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ แต่ประเทศช่องยูทูบ แต่สมัยตะกี้ก็ผ่านไปผ่านมากะมาแวะกราบสักการะอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยัง โอ้ เขาเจ้าเรียกว่ากู่บ้านแดงพี่น้อง อยู่บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม <coughs> เป็นสาสถานในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน อายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบไปด้วยปราสาทหินศิลาแลงสามหลัง พี่น้อง ตั้งประดิษฐานเดียวกัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก <coughs> หลังปราสาทมีทับหินทรายสีแดงสลักรูปรัตนตรัยมหายานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคสิพาเข้าไปเบิ่งทางนั้นครับผมเนาะ เอามา เนี่ยพี่น้องสิเห็นว่าทางรถเข้าทางรถออกสิอยู่ทางนี้พี่น้องนะ ทางนั้นสิไปมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ไปวาปีปทุม ทางนี้สิไปทางอำเภอกุนาดูนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ เข้ามารับชมรับฟังคอยติดตามทางช่องปู่นาคมหาลาภนะพี่น้องนะ อะไรตั้งไว้นั่นแหละนะครับ อันนี้ทางกู่บ้านแดงนะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเห็นอันนี้เขาเจ้ากำลังตั้งฮ้าน ตั้งฮ้านนี่หยังเนาะขาน้อย
อาสาเนื่องในวันของ วันวารีมหิดล
โอ้
นี่เป็นวันเกิดเพิ่นครับ
โอ้ เป็นวันเกิดของ โอ้ สิริวัลเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่นาค ทั้งช่องปู่นาคมหาลาภครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมา
พอดีผู้ว่าเพิ่นสิมาเปิด
โอ้ ผู้ว่าเพิ่นสิมาเปิดงาน คือว่าแม่นหมอลำซิ่ง <laughs> วันหมอลำมาบวงสรวง โอ้ โอ้ มื้ออื่นจิตอาสาเนาะพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้ปู่นาคก็ดีใจครับ มีโอกาสผ่านมาทั้งไปกราบสักการะพระธาตุนาดูนมา แล้วก็มาเห็นครับ มื้ออื่นเป็นวันสำคัญนะพี่น้อง
ของ อบต. หนองแสงกับสำนักงานวัฒนธรรมร่วมกัน
โอ้ ของ อบต. หนองแสงและศูนย์วัฒนธรรมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ สำนักงานวัฒนธรรม
โอ้ สำนักงานวัฒนธรรม
วัฒนธรรมจังหวัด
โอ้ จังหวัดมหาสารคามเฮาเนาะ
ครับผม
โอ้ ครับ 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 เอา ปู่นาคสิพาผมว่าผ่านไปผ่านมาสมัยตะกี้ปู่นาคยังบ่ทันได้เฮ็ดช่องยูทูบพี่น้อง นะ กะเคยมากราบสักการะ แต่สมัยแต่ก่อนสิมีพระน้อยพระหนุ่มอยู่องค์หนึ่ง เพิ่นอยู่นี่ ซึ่งปู่นาคผ่านไปผ่านมาสิเอาน้ำมาถวายเพิ่นประจำ แล้วก็จตุปัจจัยถวายให้เพิ่นพอได้ซื้อน้ำซื้อในฉัน มื้อนี้ปู่นาคก็เลยผ่านมาทางพี้ ก็เลยพาทางทีมงานช่องยูทูบต่างๆ ครับ มาถ่ายทำให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกัน หินเก่าหินแก่พี่น้อง ปู่นาคเงิดหม่องเดียวแล้วว่าสูงปานใดก็เอางาขึ้นได้ สมัยตะกี้มีแต่ช้างใส่แฮงคนเนาะพี่น้องเนาะ ท่านนี้สิแม่นต้นกระเดาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยจะมันยอดเป็นตาแซ่บ กินเนื้อแก้วบ่เขือเลียนนี่คือสิคักเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ทั้งหินนะพี่น้องเด้อหิน เป็นกูเก่าเป็นดอนเก่าเนาะพี่น้องฟ้องไป เงินคนโบราณนี่แหละพี่น้องเพราะว่าคนโบราณตะกี้บ่มีอิหยังบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ว่าเขาเจ้าสามารถ เฮ็ดหินเป็นก้อนสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาขึ้นไปกาไปเทิร์นกันเทิร์นกันไว้เป็นสถูป เป็นเจดีย์ เป็นต่างๆได้ปู่นาคเงึดแล้วก็อยู่เกาะกันแน่นพร้อมพี่น้องสมัยนี้ขนาดเขาเอาปูนใส่เนี่ย มันก็ยังอยู่ยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเลี้ยวไปเบื้องท่าหลังคนก็สิเป็นก้อนหิน เก่าๆอีกพี่น้องเนาะเป็นกุเก่าๆอีกอันนึง ซึ่งทั้งพุ่นเขาเจ้าสิเอายายกันไว้ สงสัยสิเป็นหมองอีกแต่ว่าหมองหันสงสัยสิล่มแล้วนะ เขาเจ้าก็เลยประดิษฐานไว้แต่อันเดียวนี่พี่น้อง นี่ เด้อ นี่พี่น้องมาน้ำปู่นาคมาพี่น้อง เห็นไหมสวัสดียายอ้อยพารวย
จ้าปู่นาคโอ้ยจะเป็นผ้ายายอ้อยผ้ารวย
พาทัวร์อ่อนทัวร์คอนเสิร์ตอ่อนทัวร์
ยายอ้อยบ่คือสิ่งใดยายอ้อยบ่เคยเห็นยายอ้อยเลย
เอาท้ายไปพี่ให้น้องเขาเบิ้ง
ยายอ้อยดีใจหลาย
แล้วเจ้าก็ขากล้องขอไปตั้งให้พุ่นก็ได้ ครับนี่คือภายใน สถูปเด้อพี่น้องเด้อ ภายในเจดีย์กูเคิดเพิ่นเอิ้นกูเนาะ เพิ่นเอิ้นกู เพิ่นเอิ้นกูพี่น้องฟ้องไป เพิ่นเอิ้นกูทางในนี่ก็สิมี พระพุทธรูป ปางนาคปกเก่าแก่ ทั้งศาสนา พุทธิกายมหายานเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครู่ก็กำลังจุดธูปอธิษฐานจิตอยู่ นี่นะปู่นาคอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนยังอ่อนซ้อนเขาเจ้าเฮ็ด <coughs> ขึ้นไปได้ นะ คนสมัยโบราณเก่งกว่าคนเฮาสมัยนี้ <coughs> ถ้าว่าสมัยตะกี้น่ะสิบ่มี เครื่องไม้เครื่องมืออย่างพี่น้องสิใส่แต่ตะเหล็กกับหิน กับค้อนปอน ตีสลักจนออกมาเป็นก้อนเป็นแผ่นศิลาแลง แล้วก็ประสานกันขึ้นประสานกันขึ้นแล้วก็ใส่ไม้ตีริมไว้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องว่านี่คือความสามารถ ของผู้เฒ่าเก่าโบราณเฮาเนาะพี่น้องพ้องไป สามารถแกะนาผาสลักให้เป็นหินเป็นหันเป็นนี่ นั่นละ อันทางในเด้อสิไปเบิ่งเด้อพระนารายณ์บรรทม ประดิษฐานอยู่เทิงหันพี่น้อง บ่มีอันนั้นบ่ โอ้เพิ่นบ่ให้จุดเนาะ โอ้ทางในนั่นเด้อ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 พี่น้องเด้อสิเบิ่งเป็น ที่ปู่นาคอ่านให้ฟังมัน พระพุทธรูปนาคปก นิกายมหายานนะพี่น้องเนาะ ทางในนั่นเป็นมอง สมัยตะกี้เก่าแก่ทางในคงจะเป็นสถานที่ที่กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ อันนี้พี่อ้อย เขาเจ้าก็สิมากราบมาไหว้ก็สิมีผู้โชค มีผู้มีได้โชคได้ลาภแน่ละ ได้โชคได้ลาภแน่ เอาไก่เอาม้าเอาหยังมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นทางผ่านบ่อยหลีละ คนก็บ่ใคร่เข้ามาหาพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นเจดีย์อีกเจดีย์หนึ่ง ซึ่งทางนี้ก็บ่สมบูรณ์แบบคือตัวกลางนะพี่น้องเนาะ คอยกุคอยพะคอยพังไปได้ตามกาลและเวลานะ นี่ล่ะเพิ่นว่าหินศิลาที่ว่าแข็งนะ เมื่อกาลและเวลามันผ่านไปมันก็สิร่อยสลายไปตามกาลเวลา คือชีวิตคนเฮาล่ะพี่น้องนะ เมื่อแก่สังขารเรื่องร้อยมาละ มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะพี่น้องนะ เบิ่งว่าปู่นาคมาทางพี้สิมีตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องบ่เนาะ มีตัวเลขฝากพี่ฝากน้องบ่เนาะ พี่น้องป้องปายเอ้ย กำลังปู่นาคกำลังหาพิธีบ่ หนึ่งหม่องนี้เขาเจ้าบ่มีหม่องเสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ และอันสอง เขาเจ้าก็บ่สามารถที่สิให้มาจุดเทียนจุดธูปได้ เพราะไม่มีใครดูแล เขาเจ้าย้านไฟไหม้ ย้านตกละย้านลามไปเฮือนซานบ้านซองเขาเจ้าเนาะ มันบ่คือจังวัด เพราะว่าตรงนี้มาจริงๆ แล้วไม่มีใครผ่านเข้ามาพี่น้อง ผ่านมากะ <coughs> แค่บีบแตรแป๊กๆ ผู้ที่เข้ามากราบมาไหว้สักการะบูชาจริงๆ แล้วนั้นหายากมากเด้อ เอากราบไว้แต่ปู่นาคไปกราบจะเข้าก่อน ขออนุญาตบาดคำเด้อ นั่งอธิษฐานหน่อยเนาะ
นั่งอธิษฐานจิตเอา ตอนนี้ปู่นาคกำลังสิเข้าไปนั่งอธิษฐานจิตเด้อ พี่น้อง
ปู่นาคก็ไปกราบไปไหว้ไปขอพรแล้วพี่น้องเนาะ ให้สุขภาพพลานามัยร่างกายของปู่นาคแข็งแรง แล้วก็ขอให้มีบุญญาบารมีได้ช่วยเหลือลูกหลานทั้งหลาย ให้พ้นจากปากเยี่ยวปากกา ให้มีความสุขความเจริญ โอ้ มีแบ็คกราวด์พี่น้อง มื้อนี้มีแบ็คกราวด์ มีแบ็คกราวด์ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ โอ้ย ถ้ามันอยู่ใกล้ปู่นาคคือสิมานั่งสมาธิอยู่ตลอดพี่น้อง <coughs> คือสิมานั่งขอโชคขอลาภ ขอบุญญาบารมี จากเทพภูมิเทวดาผู้ที่ปกปักรักษากุบ้านแดงของเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องป้องปายผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ มาทางอำเภอวาปีปทุม สิไปทางอำเภอนาดูนพี่น้อง ให้สังเกตสักนิดหนึ่งพี่น้อง สิมีสถูปเก่าๆ เก่าแก่กับพี่น้อง เป็นหินศิลาแลงอยู่ทางด้านขวามือเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้เข้ามากราบสักการะบูชา ขอให้ร่างกายของผู้ข้าแกร่งคือหินผา ขอให้คมดังคมมีดคมพร้า ขอให้กล้าดังตะวัน ขอให้ซ่อยเหลือพี่น้องป้องปายทั้งช่องยูทูบปู่นาคมหาลาภ ยายอ้อยพารวย บ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค สาวแหล่พารวย เกษมชัยใจเกินร้อย หรือแม้กระทั่งช่องต่างๆ ที่เพิ่นเห็น หรือลูกเต้าเหล่าหลานที่เห็นอยู่ ณ ขณะนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งหลาย จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ หาดหมู่ลูกหมู่หลานคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะ ขอให้เงินไหลมากอง ทองไหลมาเกิน ขอให้โชคลาภต่างๆ ไหลมาทั้ง 46 ทิศ ขอให้มีฤทธิ์ในสงสาร ขอให้โลกเบิกบานเด้อ สู่ผู้สู่คน งวดประจำวันที่ 17 นี้ ขอให้พี่น้องป้องปายอย่าลืมเลขของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ ไปขอมาทั้งหลักกิโลเฮียนของตาเซยายจัน ของตาเซตาจันก็ได้ เลข 426 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาขออยู่พระธาตุนาดูนหม่องกูเก่าก็ได้ 24 พี่น้อง ซึ่งก็อยู่ในหลักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขของปู่นาคปล่อยไปแล้วก็คือ 17 พี่น้อง ตอนนี้รวมกันแล้วก็สิมีอยู่ประมาณสองตัวเด้อ รวมเบ็ดเสร็จแล้วคือ 426 กับ 17 เท่านั้นเด้อพี่น้องป้องปาย สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ขอให้ลูกให้เต้าทั้งหลาย พี่น้องป้องปายทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วรรณะผ่องโสภิตสัมฤทธิ์ผล สุขะร่ำสำราญบันดาลดล พละผลก้าวหน้าสถาพร พรใดล้ำ ธรรมใดเลิศ สุขใดอันประเสริฐจงมาเกิดมีแก่อีพ่ออีแม่เบิดเปลือเด้อ ให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อ อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเขินวัง สัพพะกะลังนาคียันตียังสมบูรณ์ดีอย่างเก่า โอมอุอะมุมะมุนมา เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ขอให้ใสหงหงคือดังทองอยู่ในเบ้า ขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าซุมหมู่เจ้า เป็นล้านล้านล้านบาท ให้ได้กิน ให้ได้สร้าง ให้ได้ทาน ให้แปลงเบิดเปลือเด้อข้าน้อย เอาสาธุ สาธุ สาธุ